ตอนนี้ก็มีโยมมาจากสปปลาว ซึ่งเคยมาแล้วที่ ซึ่งเคยมาแล้วที่วัดพระอาจารย์ครั้งหนึ่ง
วันที่แปด
ตอนนี้ก็มาครั้งสอง มาครั้งแรกเหมา
ลูกปัน
พวกอันนี้บอกว่าจะเอาไปแจกหมู่คณะแจกเพื่อนแจกญาติพี่น้องแจก คนร่วมงงร่วมงาน ทีนี้เอาไปแล้วปัง ก็คือพูดง่ายๆก็คือกำลังใจนั่นนะเออเอาไปแล้วธุรกิจเฮงธุรกิจปัง ก็เลยมาเอาโอ้โหเยอะเลยรวมๆก็หลายชิ้นอยู่ไม่รู้เป็นอะไรอะไรเนี่ยขนาดของพระอาจารย์เองพระอาจารย์ก็บอกว่ามีแต่รูปภาพรูปประคำแล้วก็ กระเป๋ากระเป๋ามงคลแล้วมีอะไรถือเป็นปึกมาเลยเนี่ย
อันนี้คือวันเดือนปีเกิดและก็ซื้อของแต่ละคน
โอ้โหฝากมาแต่ไหนนี่
ฝากมาแต่ ยู เอส เอ มาไหว้
มาแต่อเมริกาพวกนะ
มาไหว้ปู่พญานาค
ตู เออมันต้องขึ้นมาหลายคนเนอะ
หลายคน
จักคนเนี่ย
น่าจะร้อยกว่าคนเจ้าค่ะ
น้อย ตัวอันนี้ทำร้านอะไรด้วยเนี่ยฮะ
ร้านขายเครื่องเก่า
ร้านขายของเก่า
เก่า
วัตถุโบราณ
แม่นแล้ว
เออเอออยู่แถวไหนอ่ะ
สาขาหนึ่งอยู่ตลาดเช้าชั้นสอง
เออ
สาสาขาสองแม่นอยู่สีหอมต้นหน้ากับ
เออ
ต้นหน้าชิ้นจุ่มสีสมุทรแถวชั้นสามหัวเด้อ
นะ อืมเอาให้ลูกค้าเยอะๆถ้าลูกค้าเยอะจะบ่นว่าเหนื่อย
เจ้าขอบใจนะ จ้า
สาธุมากครับ
ลูกค้ามาใจค่ามา คือเขาบูชาให้ได้ไข่ฮานเนาะฮานแถวแคมของ
เออ เออ
แล้ววันนี้ลูกค้าเขาบูชาวันที่เจ็ดไปวันที่แปดลูกค้าก็มาจ่ายเงิน
เออ เออ
เออ
ก็คือแบบว่าปาฏิหาริย์
แม่นปาฏิหาริย์
เขาจ่ายเท่าไหร่
แต่ว่าเขาจ่ายไปสามแสนแล้วยังสองแสน
เออ เออบาทหรือดอลลาร์นี่
บาท
บาท
แมน
โอ้โห
แล้วทีนี้ก็ปังสุดยอดเลยอันนี้ก็เลยบนยอมขายให้ไป
เออปังสุดยอดเลย
จะเอามาบูชาเอามาสูตรอีกแล้วก็เอากลับไปอีก้
โอ สาธุเฮงๆรวยๆเนอะ
เอออันนี้ก็เมื่อนั้นอาจารย์ก็สวมให้ใส่ดิก็ใส่มาอีก
เออเอาสาธุ
ปังหลาย
ให้ผัวรักผัวหลง
ปังหลาย เออขอบใจ
เออ
ขอให้ได้เงินหลายๆเด้อ
สาธุขอให้เงินหลายๆอ่าสาธุ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
โอ้เสียงเพราะเสียงเพราะอ่ะนะโมดูสิ นะโม
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต
ตอนนี้ก็มีทางคณะของอ ทางโรงเรียนบ้านนาลายก็ มา ที่วัดทีนี้ก็เลยบอกว่าอาจารย์ ทางโรงเรียนกำลังเขาเรียกว่าอะไร ร่วมแข่งสวดมนต์เก่งเอออันนี้น่าสนับสนุนถ้าร่วมแข่งสูบบุหรี่กัญชานี่พระอาจารย์ไม่สนับสนุนแต่อันนี้ ร่วม สวดมนต์หรือว่าปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมนี่พระอาจารย์สู้เต็มที่เออช่วยเหลือทีนี้ก็เลยอขอมอบปัจจัยส่วนหนึ่งเป็นกำลังใจให้น้องๆให้ได้ชนะนะ เออเป็นทุนเออเป็นทุน เออเดินทางไปวันไหนอะพรุ่งนี้โอ้บ่ชนะค่อยบ่ยอม เออให้สำเร็จนะ เออตอนนี้เข้าจังหวัดแล้วเดี๋ยวนี้ไประดับประเทศ
ระดับประเทศเป็นอีกส่วนหนึ่งครับ
อ๋ออันนี้คือระดับจังหวัดเออแล้วก็ค่อยไประดับโลกเนาะขอโทษถ้าดังแล้วอย่าลืมกันดิ อ้าว
วันนี้พี่มาอะไรเอ่ย
มาแก้บน
มาแก้บนแก้บนด้วยเรื่องอะไร
อ่าขายที่
ขายที่ได้เคยประกาศขายมาก่อนหน้านี้ไหม
สามปี
สามปีไม่มีใครซื้อเลย มาบนที่นี่กี่วัน
สองอาทิตย์
สองอาทิตย์ได้ขาย บนกับองค์ไหน
ปู่องค์ดำนี่แหละ
ปู่องค์ดำนี่บ่ ศักดิ์สิทธิ์ดีนะปู่องค์ดำนี่เนาะเออได้เสื้อบ่
เสื้อ
เสื้อเนาะ
เดี๋ยวมาบนมาอีกแปลงหนึ่ง
มาบนใหม่อีกแปลงหนึ่งไม่บ่ไม่กับสิบสี่มื้อแล้วเนาะ
ไว้บ่ไว้กับสิบสี่มื้อ
รอมาพันกว่าวัน มันจะได้ขายได้ขายสิบสี่มื้อย้อนไป ย้อนปู่องค์ดำโชว์คัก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 ใหญ่คัก เสื้อเราข่อยกับเสื้อเพื่อน เอาอีกแปลงนึงให้ได้ขายได้ใหญ่เด้อเอาโอเค
เอาสมมติว่าได้เจ็ดมื้อได้ขายเนี่ยเจ้าเสื้อบ่
เสื้อ
ข่อยบ่ให้เสื้อ บ่ให้เสื้อแต่ได้ขายเป็นพ่อ
โอ้สา